เหรียญ10 สตางค์ค่ะ ส่งมาขายจาก FC ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ เหรียญ10 สตางค์พ.ศ. 2500 ทั้งทองเหลืองและทองแดงนะคะเนี่ยค่ะ มาทั้งทองเหลืองทองแดง รับซื้อเหรียญละ1 บาทค่ะ เหรียญสตางค์ส่งมาจาก FC ค่ะ อันนี้จะเป็น5 สตางค์5 สตางค์พ.ศ. 2500 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ1 บาท เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 25 สตางค์ทองเหลืองนะคะ ที่เลิกใช้แล้วค่ะ ตราแผ่นดินพ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาทค่ะ เหรียญ50 สตางค์เหรียญ50 สตางค์ตราแผ่นดินที่เลิกใช้แล้วนะคะ 50 สตางค์ตราแผ่นดินพ.ศ. 2500 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 1 บาท เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินค่ะ เนี่ยค่ะ 1 บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2500 ค่ะพ.ศ. 2500 นะคะ 2500 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญ5 สตางค์ค่ะ เหรียญทองเหลืองนะคะ จาก FC ส่งมาขายค่ะ อุ้ยสวยค่ะ สวยงามมาก 5 สตางค์2493 เป็นเหรียญจิ๋วที่หายากมากแล้วนะคะ เหรียญพ.ศ. 2493 เป็นอะไรที่หายากค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญละ 15 บาทเนี่ยค่ะ มา 100 เหรียญเนี่ยรับไปเลย 1,500 บาท นิดเดียวเองค่ะ มาแค่นี้เองนะคะ ได้เงินไปเลยเนี่ยค่ะ 1,500 บาท เหรียญ10 สตางค์พ.ศ. 2493 ค่ะ 10 สตางค์ตราแผ่นดินพ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท ขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งมาขายค่ะ เหรียญ25 สตางค์25 สตางค์ตราแผ่นดินพ.ศ. 2493 ค่ะ เหรียญ25 สตางค์ตราแผ่นดิน 2493 รับซื้อเหรียญละ 15 บาทค่ะ เหรียญ50 สตางค์เหรียญ50 สตางค์ตราแผ่นดินพ.ศ. 2493 ส่งขายจาก FC ค่ะ ขอบคุณมากที่ไว้วางใจค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาทนะคะ 50 สตางค์ 2493 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญนี้ FC ส่งมาค่ะ เหรียญ25 สตางค์นะคะ รับซื้อเหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะคะ 25 สตางค์พ.ศ. 2542 และ 44 2 พ.ศ. เท่านั้นค่ะ 1,000 ถึง 2,000 บาท เหรียญ25 สตางค์รับซื้อเพียง 2 พ.ศ. เท่านั้นค่ะ 2542 และ 2544 1,000 ถึง 2,000 บาท